สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท ESD Control นะคะ จะมาแนะนำการใช้อุปกรณ์ ESD wrist strap Monitor นะคะ ส่วนประกอบของเครื่องนะคะ ก็จะมีตัว monitor นะคะ มีตัวอะแดปเตอร์ ตัวนี้ก็คือสายกราวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัว ESD wrist strap นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือ เราเสียบปลั๊กนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อสายกราวนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะสวมไว้ที่ข้อมือนะคะ เวลาเราใช้งานก็คือเปิดเครื่องนะคะ อันนี้ก็คือวงจรต่อครบเรียบร้อยนะคะ ไฟก็จะขึ้นสีเขียว แต่ถ้าเกิดในระหว่างใช้งานนะคะ สมมติมีปลั๊กหลุดหรือว่ามีสายกราวหลุดนะคะ เครื่องก็จะร้องเตือนแบบนี้นะคะ หรือว่าในระหว่างทำงานเนาะพนักงานอาจจะไม่ได้ใส่นะคะไม่ได้ใส่ตัว wrist strap นะคะ วางไว้ที่โต๊ะวางไว้ที่พื้นอุปกรณ์เครื่องก็จะร้องแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ